เป็นฝีมือของแดนกระบี่เดชาสวรรค์
อะไรนะ แดนกระบี่เดชาสวรรค์เลือดเย็นจริงๆ
ใช่ ถ้าไม่ได้พี่หยุน บางทีข้าอาจ
วันรุ่งขึ้น พระราชวังจักรวรรดิวายุคราม ทำไม่ได้งั้นหรอ
ยังทำไม่ได้
แต่เจ้าพูดก่อนหน้านี้ว่าเจ้าสามารถหาร่องรอยของชูเย่จันกับเซี่ยฉิงเย่ได้อย่างง่ายๆ ในตอนที่พิษของเจ้าถูกขจัดไปแล้ว
เห็นทีต้องรอให้พลังของข้าฟื้นคืนให้ได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อะไรกัน แล้วตอนนี้พลังของเจ้าฟื้นคืนมาได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เปอร์เซ็นต์เดียว
เป็นไปไม่ได้
แม้ว่าข้าไม่สามารถค้นหาคนที่อยู่ในหมู่สิ่งมีชีวิตนับพันล้านได้ แต่ข้ายังสามารถค้นหาในทวีปเมฆาสีครามได้
ทวีปเมคาสีครามเหรอ ไปที่นั่นกันก่อนเถอะ
ดาวค้นหา
ระยะทางระหว่างทวีปเมคาสีครามกับทวีปวายุครามอยู่ไกลกว่าที่จัสมินคาดไว้ ไม่แปลกใจเลยที่ไม่พบบันทึกเกี่ยวกับทวีปเมคาสีครามบนทวีปลมปราณฟ้า
ดาวเหนือสีครามที่เทพนอกรีตสร้างขึ้นมาใหญ่กว่าที่ข้าคิดไว้จริงๆในที่สุดก็มาถึง
จัสมิน จัสมิน เกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องห่วง ข้าไม่เป็นไร หยุนเช่อ เจ้าบอกว่าก่อนหน้านี้เจ้าจบชีวิตตัวเองในทวีปเมฆาสีคราม ด้วยการกระโดดลงไปในสถานที่ที่เรียกว่าผาปลายเมฆ ผาปลายเมฆอยู่ที่ไหน
ถูกต้อง แค่โดดลงไปจากผาปลายเมฆ เกิดอะไรขึ้นหรอจัสมิน
ก้นของผาปลายเมฆเป็นยังไง
ข้าหมดสติไปในขณะที่ข้าตกลงไป และดวงตาของข้าก็ปิดลงก่อนที่ข้าจะหมดสติด้วยซ้ำ ในตอนที่ข้าตื่นขึ้นมา หลังจากนั้นข้าได้กลับไปยังทวีปลมปราณฟ้า
ดูเหมือนไม่มีทางเลือก ข้าต้องไปที่นั่นด้วยตัวเอง
เจ้าต้องการไปที่ผาปลายเมฆหรอ ไม่ได้นะ แม้แต่ลมปราณราชันจักรพรรดิก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยหลังจากที่ไปที่นั่น
ไม่ต้องห่วง ข้ารู้ขีดจำกัดของพลังข้าดี และเรื่องรายละเอียดไว้ข้าจะบอกเจ้าในตอนที่ข้ากลับมาจากที่นั่น เจ้าบ้านี่ แม้ว่าจะบ้ากาม แต่ก็รู้จักเอาใจใส่
จัสมิน เฮ้อ ข้ากังวลเกินไป ด้วยพลังของจัสมิน มันจะไม่เป็นปัญหาสำหรับนาง
ระยะทางช่างแสนไกล ดูเหมือนว่าข้าจะต้องออกแรงหน่อยคราวนี้ นี่มันไกลมากจริงๆ แม้ว่าข้าเดินทางมาหนึ่งล้านลี้แล้ว ข้ายังอยู่ในอาณาเขตทวีปลมปราณฟ้า ข้าจะก้าวต่อไป กำแพงป้องกันของทวีปแห่งนี้ค่อนข้างใช้ได้ จงเปิด
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ